smmtv สถานีข่าวกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น สอง ขอนำเสนอ กระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ที่ขณะนี้ลงแข่งขันในรอบสุดท้ายของลีกดิวิชั่น สอง หรือรอบแชมเปี้ยนลีกสาย เอ แข่งไปแล้วทั้งสิ้น หก เกม ชนะ สอง เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง ยิงได้ เจ็ด ประตู เสีย สี่ ประตู เก็บได้ เก้า คะแนน แบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน สี่ เกม ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ยิงได้ทั้งหมด สี่ ประตู เสีย สาม ประตู และในการเล่นเป็นทีมเยือน สอง เกม ชนะ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง ยิงได้ สาม ประตู เสีย หนึ่ง ประตู ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดในเส้นทางการลุ้นขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่ง ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่ม สาม ทีมกลางตาราง มีโอกาสเปลี่ยนมือเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นลงได้ทุกเมื่อ ถ้าทีมใดพลาดหรือเสมอ จะทำให้แต้มไล่กันโดยทันที โดยทีมที่ตามมาติดๆนั่นก็คือระยองยูไนเต็ดและปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู เอฟ ซี สำหรับความพร้อมล่าสุดของร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ทีมงาน smmtv มีมาฝากกันเช่นเคยครับ พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย
เออก่อนเล่นรู้สึก กดดันกดดันมากเพราะว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของเรา ยังไม่ดีเท่าไหร่แล้ว แต้มเรายังตามหลังจ่าฝูงเยอะเลยมีความกดดันมากแต่พอได้เล่นแล้วรู้สึกโล่งขึ้นเพราะว่าทีมเราสามารถเก็บสามแต้มได้ในบ้านแล้วครับ แมตช์ต่อไปที่จะไปเยือนอยุธยานะครับทีมเรามีความพร้อมตอนนี้ทั้งสภาพจิตใจและร่างกายครับ มีความมุ่งมั่น และมั่นใจ มากที่จะสามารถไปเก็บสามแต้มในถิ่นอยุธยาได้ครับ ขอให้ แฟนบอลชาวร้อยเอ็ดทุกคนครับให้เป็นกำลังใจให้ทีมเราทุกคน และช่วยกันส่งแรงใจเชียร์หรือไปเชียร์ที่สนามอยุธยาให้ทีมร้อยเอ็ดเราเก็บสามแต้มกลับมาให้บ้านให้ได้ครับ
ก็ดีใจกับเด็กแล้วก็ดีใจกับแฟนบอลที่ที่เราสามารถเก็บแต้มได้สามแต้มครับ ก็แมตช์อยุธยาเราเราแพ้เขาในบ้าน แต่เราอยากจะ ไปที่อยุธยาโดยที่เราได้แต้มกลับมา แต่เราก็มีการวางแผนที่จะเล่นกับอยุธยาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มั่นใจลึกว่าสามารถที่จะเก็บแต้มออกมาได้ครับผม ก็แฟนคลับที่อยู่ละแวกระยองนะที่อยู่ใกล้อยุธยา อยากให้มาเชียร์เยอะเพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญของร้อยเอ็ด ที่จะพิสูจน์ได้เลยว่าเราสามารถขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้ไหม แต่ถ้าเรา ก็อยากให้แฟนบอลมามาให้กำลังใจทีมนี้ครับผม
smmtv จะถ่ายทอดสดในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ เป็นการแข่งขันกันระหว่างทีมนักรบกรุงศรีอยุธยา เอฟ ซี ทีมอันดับหนึ่งของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมกระรอกขาวเจ้าสนาม ทีมอันดับสองของตาราง ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป สถิติที่เคยพบกันในเกมแรกของรอบแชมเปี้ยนลีก ร้อยเอ็ดพลาดท่าพ่ายคาบ้านมา ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นัดนี้จะต้องทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อพื้นที่ดิวิชั่นหนึ่งเท่านั้น สำหรับรอบรั้วดิวิชั่นสอง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอ ไอ เอส ลี ราชบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ เอ ไอ เอส เพื่อลูกหลานคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกล